มันอะไรของมันวะ
สวัสดีครับ Socialcam ไม่ได้อัพนานมาก วันนี้จะมาอวดอวด
ตาผมนะ
อวดอวด
นี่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  มันคืออะไรรู้วะ มันคือดินสอเขียนคิ้วเอาไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันคือนี่ดูครับ
พี่อิว
ก๊อฟโอ้ดูหน้าดูหน้าโคตรโชกเลยก๊อฟทำเงี้ยด้วย คุณตำรวจไปตามจับเลยครับ
เป็นมายากลชนิดหนึ่ง บางคนรู้แล้วก็หาว่าเราบ้านนอกนะครับ
ของฝากจากอเมริกา
ของฝากจากอเมริกาครับ ญาติเจี๊ยบซื้อมาฝาก เออ
คือเรื่องเรื่องอเมริกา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 
อเมริ ครับมันก็แปลกดีนะครับมีไฟด้วยมีไฟมีฟัน
ไอ้ยฟันจะได้แบบกันแล้ว
อันนี้คือกลิ่นแอปเปิ้ล ดูอีกทีครับ
ยุ่มเป็นอะไรอ่ะ
ผมหน้าเนี่ย
ผมอะไร
สีเนี่ยสีทองอ่ะผม เดี๋ยววะ อืม แต่สีขาวอร่อยสีน้ำเงินอ่ะ
อืม
เออสีสี
มันเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลนะมันมันก็
อันนี้
อันนี้ก็อร่อยอันนี้
แปลกมัน
หรอ
เอาอันนี้อันนี้หวาน
นี่เก็บไว้ก่อนเอาไว้เข้าน้อง
แท่งเหมือนดินสอเขียนคิ้วครับ
เหมือนบาลากุแหละ
กดแล้วมีไฟ มีเลเซอร์แต่มีมันมีกลิ่นเป็นบาลากุเล็กๆบ้านเราไม่รู้มีขายหรือยัง
แต่ว่าช่องจอมที่สุรินทร์มีขายแล้ว
เขมรมีขายเขาบอก ครับก็คือมันจะมาอวดครับขอขออีกทีนึง
มันไม่ได้เหม็นไอ้นี่หรอกมันเหม็นปากพี่
ฮะ บ๊ายบายครับอวดกันแค่นี้ครับ